ฟอร์ดิบ็อกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ
โยก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ อยู่กับผมเกมเกมเมอร์แล้วก็อยู่กับอยู่ กับใครแล้วก็ไม่บอกชื่อเราเว้ย
I am
บอกดิ
ยิง
ยิงทำไม
อยู่กับจริง
ไอ้เหี้ยยิงไม่อัพเลย
สวัสดีครับ
อยู่กับใครครับอยู่กับใครคนใส่ชุดหัวกะโหลกเนี่ย
ครับอยู่กับวอบรัดไนท์ฮะ
แล้วคนนี้นะครับปากเป็ดเนี่ย
ผมมีชื่อว่า
ปักไป
ผมชื่ออะไรวะผมลืมแล้ว
เอา
บอกให้ถูกบอกให้ถูกชื่ออะไร
อะไร อะไรชื่ออะไรอะไร
ชื่ออะไร
ผมชื่ออะไรวะผมชื่อ
เออ
เอ่อ
โยชิใครทำร้ายหรือ
มึงนั่นแหละ
กูจะแบกหรือกลับบ้านโยชิ โยชิ โยนไปทีเล็กแดกแม่งเลย เอามันหายไปไหนวะศพ เอาเว้ยศพโยชิหาย
อ้าว
ไอ้ศพโยชิหายไปไหนวะอ๋ออยู่กับอัวอยู่อัวอยู่
นี่นี่
แม่งสปินไร้ราวอยู่
หมุนติ้วเลย
โยชิเป็นไรเปล่า
ไม่เป็นไรแค่ง่วงเฉย
ยิงซ้ำนำกลับมายิงใหม่โยชิหลับอยู่สบายไหมโยชิข้างในเป็นไงบ้าง
ๆเออ สบายมากเลยอ่ะโอ้พระ ไอ้
แล้วไฟไหม้อยู่ข้างๆไอ้หอยสัง
โอ้ย
โดนไปข้างไฟทำไม
โอ้ย
ไหวไหมโยชิไหวไหม
ลงน้ำ
ไหวไหม โยชิ โยชิ เราลากเพื่อนที่ดีขึ้นมาดูเพื่อนเราตอนแทงกิ้งโคตร alert เป็นไงบ้างโยชิ
อะไร
ข้างในเป็นไงบ้าง
โอ้ไดโนเสาร์เพียบเลยแลกไอ้สัส
โอ้โห
เอาคุณครูอันนี้มา
ได้ได้อะไร
นี่
โอ้โหโคตรโหด
จับเลยไหมจับเลย
จับจับยังไงรอโยชิกันรอโยชิยังไม่ตื่นเลยโยชิยังนอน
เอา
planking ไง
ตายแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไปที่ไหนล่ะลุงวับมาโถเอ้ย ดูดูดูไปไงถือแท่นด้วยถือแท่นไฟไปไงแท่นไฟโหด
โอ้โห เอาเป็นไรอ่ะ
หลับหลับหลับใช่ไหมลุงวับหลับปะ
หลับท่าทางจะง่วงงั้น
หลับยาวเลยโดนปักดอกเดียวน็อกเลย
เวรกรรม
เป็นไงบ้าง
หลับสบายไหมลุงวับเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
โอ้
ข้างในร้อนไหมลุงวับ
ก้อน
ร้อนใช่ไหมโอ้โห
โหเป็น
โอ้โหลุงวอฟแบบพยายามแบบฟื้นฟูชีวิตตัวเองครับตอนนี้ลุงวอฟเขาจะถือกำเนิดในมหานามาไรเดอร์คนหนึ่งถือกำเนิดออกมาไหมถือกำเนิดออกมาไหมนั่นไงคลอดออกมาแล้ว
โอ้ มาเลยเด้อ เย้
ตอนนี้คือลุงวอฟเห็นคือทางฝั่งลุงวอฟ้อัดเนี่ยคือไม่เห็นผมใช่ไหมครับสามสองคน
ลุงว่าเกิดมาแล้วเย ก็ใช่อยู่
เอาเฮ้ย
โย
ไอชิบ
พ
<laughs>
หาย
อโยชิตายไม่เห็นร่างโยชิเลยอ่ะ
นี่ไงโยชิศพอยู่นี่ไงสับเนื้อหมูโยชิไปกินเนี่ยได้นะ
เออเนี่ย
สับสับสับสะบัดแขนสับสับสับโอ้เนื้อโยชิเยอะมาก
ไอ้ดูดิหมวก หมวกหายเลยดูดิ
เออคุณครูมันเห็นแต่
เออ
เห็นมีแต่แขนสองข้างแล้วก็หัวแม่ง
อะไรนะ โคตรน่ากลัวเลยลางหลอกหลอนชิบหายนะอ้วโดนยิงโดนโยชิยิงไปเมื่อกี้ชิบหอยแล้วเดินไม่ได้แล้วสภาพตอนนี้อนาถมาก
<laughs>
เออนี่ฉันจะตายแล้วเหรอเนี่ย ชะตาชีวิตต้องฝากไว้กับน้องน้ำนี่แล้ว
ไม่เป็นไรท่านเดี๋ยวผมจะช่วยเอง
งงนะ
ไม่ เราจะหนี หนีไปให้ไกลสุดล่าฟ้าเขียว
<laughs>
เออ
เอื้อ
เอา
กูหลับจนได้ดาวขึ้นเลย เอื้อไม่ โอ้โหมีการลอบฆ่าอีกนะที่มันสายสเตล
อ้าว
กดโดน กดโดนตีปุ๊บฆ่าเลย แล้วแล้วตายเพราะเพลิง
เออมึนแป๊บเออตื่นขึ้นมาใหม่พร้อมกับ ร่างกายที่มีออร่า
ตายด้วยเพลิง
นั่นคือแบบของ
แม่งเอ้ยมันถึง
โคตรจี้เลยเปิดบาร์ยิงธนูใส่กันแล้ว ตายอนาถมากศพวัวเนี่ยนอนแพงกิ้งอยู่
ตาย แกเห็นร่างคุณครูแล้วเมื่อกี้แม่งบัก
นะฮะ
เออ
ดูดินอนแก้ไข
นี่ไงเห็นตัวแล้ว
เห็นร่างผมเลยฮะ
ใช่ใช่เห็นแล้ว
โอเคตอนนี้เราจะล่องเรือไปตรงกลางนะครับตรงกลางของเนี่ย ตรงกลางที่เราเห็นเนี่ยแหละ แต่
ไหนอะ
อ่าอุ้ย
เราจะล่อง
มองไม่เห็นเลย
ปลาแซล
เรือไปแบบสายชิลนะฮะ
ไม่เห็น
เนี่ยมองไม่เห็นเลยเนี่ยบังอยู่เนี่ย
โคตรชิลดิ ก็มันไม่เห็นไงถ้าเกิดซื้อยิงมันขาดมันก็หลุดเลยดิเรือล่มพอดีชิบไก่
อ๋อเห็นแล้วอยู่นู่นไงอยู่นู่นอยู่นู่น
โอ้ โหไม่เตะตก
คำเดียวเลยโยชิมึงมันเตี้ยพอจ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 อลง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 
ถึงแล้วเหรอ
เออถึงแล้วถึงแล้ว
มันยังไม่ถึงเลยมันยังจมอยู่เลย
นี่ไงถึงแล้วเนี่ยปะโถเอ้ยเดี๋ยวทุ่มด้วยโพเดียมเลย
อ้าวนี่ไง
<laughs>
มาท่านมา
คนที่
ไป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  สำรวจสำรวจหาว่าในนี้มีอะไรบ้างที่พอเราจะหาได้
มีอะไรเลย
ยังไม่ได้หาเลยแม่งวิ่งเอง แม่งเพิ่งออกมาวิ่งแล้วมันบอกไม่มีอะไรเลย
ก็ไปเขตหิมะโดยตรงเลย
เฮ้ยคุณครูระวังคอมปี้
ไหนไหนไหน
อะ
โอ้โห
นี่ไง
ซอมบี้
ตบด้วยไฟแม่งเลยเนี่ยตบด้วยไฟเนี่ยเอาป่ะ เอาป่ะเอาไหม
ปังอุ้ยอุ้ยเกือบโดน
เอาไหมฮะเอาไหมเออเออเผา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 
อ้าวเรียบร้อยครับได้เนื้อแล้ว
เรียบร้อยเสร็จโจร นี่
อะไรกันเท่าไหร่ย่างเนื้อกินดีกว่า
นี่ แถวนี้มันมี
โยชิอยู่ไหน
นี่ไงโยชิมันวางเนื้อแล้วเนี่ย
อ๋อนู่น
เฮ้ยแสงตรงนั้นมันมีแสงอยู่โอ้โห วางเนื้อเลยโยชิบอกย่างเนื้อ
แสงอะไรอ่ะ
อืม
แสงสว่างไปอุโมงค์ป่ะลองไปดูดิ
เฮ้ยนี่มันแสงอะไรนี่มันเอเลี่ยนใช่ไหม้
ไปวิ่งไปดูวิ่งไปดูเย เรากองทัพสามสหายด้วยเอ้าแม่งชิบหายแม่งข้ามไปอีกฟากห้นึ่ง
เย
<laughs>
ข้ามไปอีกฟากหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ดูแสงชัดเจนมากอ่ะโคตรจ้า
มันจ้าซะเหลือเกิน
มองนานๆเดี๋ยวตาจะบอดนึกว่าประยุกต์ปะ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 
เกือบแล้วเกือบเกือบแล้วเกือบ
ปลาแยะปลาทะแยง
<laughs> เกือบแล้ว
อ๋อ
เข้าตา
ปลาสต๊อปใช่ไหม
ฮะ
นะ
ขุดหาเหล็กเดีย
ปลาสต๊อปปลาสต๊อปไง
อ๋อปลาสต็อปเออมีเยอะ
ยิงมัน ยิงมัน
ใช่ใช่ผมก็คิดงั้นแหละ
ยิงมัน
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 เยอะเกินไปเยอะเกินไปผมว่า
ยิงมัน
ยิงมันยิงมัน ยิงยิงใครวะมึงยิงต้นไม้โยชิ
ยิงมัน
<laughs>
ยิงมัน
หรือดูดิโยชิโยชิดู
ยิงมัน ยิงมัน
นี่นี่ว่าจะให้ดูอะไรนี่มานี่มานี่ เอาละครับตอนนี้แล้วเดี๋ยวเราเราถึงเวลาที่เราจะล่าแม่สาวน้อยแล้วโอ้เขายืนนิ่งมากแม่สาวน้อย
ครับ แปะ เอามาสองกล่อง
โอ้นั่นแหละครับนั่นไงมันนั่นไงมันเราต้องเข้าไปใกล้นะครับจากนั้นเตรียมแหแล้วก็หวานปั๊บ
เออ
เดี๋ยว
เอ้ายิงมันยิงมันเร็วยิง
ยิงเออยิงยิงเออ
มัน ยิงยิงยิง
ผมนี่ครับของระวางเลย
ยิงมัน
เป็นไงลุงวับอากาศสบายไหม
ยิงมัน เอาแม็กหมด
อยู่ๆก็หมอบงงเลยอยู่ๆก็หมอบ
ใช่ใช่เสือหมอบเสือหมอบ
เสือหมอบ
เขาท่าว่าปั่นจักรยานเนี่ยท่าเสือหมอบ
หมอบ <laughs> ถือหมอบ
ปั่นไป
เสือหมอบ
ได้ดูหมอบ
ลุงว่าปั่นไปปั่นไปโอ้โหหนักเครื่องหนักของเฮ้ยหนักจริง เนี่ยพอตัดพอตัดไม้แล้วมันได้มาตั้งหกร้อยคืออะไร
โอ้โห
สับสับสับไปแล้วพักหนึ่งนี่หกร้อยเจ็ดร้อยนี่คือไม้นี่โหดมากเลย คอมโบมหาเทพมาก
แต่เดี๋ยวไว้ไหนเนี่ยเยอะมากเลย
เออเราต้องตัดไม้ออกให้หมดอ่ะเพราะเราจะทำบ้านอยู่ที่นี่อีกเกาะหนึ่งเผื่อแบบกลับมาอะไรเงี้ย
เอา
หรือว่าเราจะไปดูเกาะอื่นไปดูอีกเกาะหนึ่งแม่หนูนะอยู่ฝั่งตรงข้ามใกล้ๆกัน
เนี่ยไปไปเกาะภูเขาไฟนู่นแม่
ไหนไหนเกาะภูเขาไฟ
อ๋อ
ไปปะล่ะไปปะล่ะ
ไหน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 
แต่ต้องตัดมาไปเยอะๆนะถ้าจะไปที่นู่นน่ะ
เหรอไกลอยู่เหมือนกันหรือเปล่าไกลบ้างไกลมากไหม
โอ้
ก็ไกลอยู่และจะบอกก่อนแถวนั้นไม่มีต้นไม้
อ๋อ
ผมนี่เอาไม้ที่ตัดมาได้มาเก็บไว้ในกล่องในเรือเลย
หนักเลย ตัดทีได้สองร้อย
ใช่ใช่ใช่หนัก หนักเลยหนักเลยโอ้โห อยู่ระยะไกลแล้วมันปาไม่โดนเว้ย
ระยะยาโถ
เออ
โอ้ย
ไข่ลวกเดี๋ยวนี่มาดูดิ
ใคร
ไอ้
ใครเป็นอะไร เอาเป็นไร
นอนอีกแล้ว โอ้โหหลับยาวยี่สิบวิ โอ้โห
แบบ โอ้ย
นอนสบายไหมพวกท่านแต่ดูชิวเนาะ
สบาย สบายมากเลยท่าน
เดี๋ยวอ้วนตัดไม้เผื่อให้โอ้ยชิบหายหลับด้วย
โอ้โห
ไปไหนเราไปด้วยกันนะ นอนแม่งทั้งคู่เลยแหละทั้งพาเนี่ยแม่งมีแต่มุมมืด
ไม่ต้องไป
ไปไปไปผมเตรียมไฟเบอร์ไว้ก่อน
อย่างเงี้ยมันตัด อ้าวแล้วไม่ตัดไม้เพิ่มเหรอหรือจะกลับบ้านไม่เอาไม้
ตัดแล้วเนี่ยตัดแล้ว
ไปไป
ตัดรัวๆแล้วเนี่ย
ตัดตัดตัด
เอาไว้ในเรือเนี่ยแหละ
เอาไว้ในเรือแล้วเหรอ เฮ้ยหิวน้ำชิบหาย
เพราะว่าของพอเรา
ชิบหาย
หิวน้ำโดดน้ำแป๊บ
หิวน้ำโดดน้ำไป
หิวน้ำโดดน้ำบุ๋มบุ๋มเจ้าปูเลี้ยวดูเจ้าปลา เจ้าปลาเลี้ยวมาดูเราเฮ้ยค้าง ตัวอะไรมันว่ายน้ำมาไม่ใส่เสื้อผ้าเหมือนปลาปลากระเป๋าเอาไปคนละสองร้อยยังไม่มันจะพอแม่หนูว่าหรือมันต้องไปเยอะกว่านั้นผมไม่รู้ว่าต้องเท่าไหร่
ใส่ลงไปในในกล่องด้วย
ใส่ลงไปในกล่องแล้วเหรอใส่ไปยังอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวผมไปใส่ด้วย
ในกล่องอยู่ หลาย
เออโอเคงั้นเราเน้นไม้เอาไม้ไปไว้ในไว้ในกล่องที่บ้านนะโอเคป่ะ
เนี่ยกล่องบนเรือเนี่ย
กล่องที่บ้านเออกล่องบนเรือดิแล้วลุงบ๊อบขึ้นไปแบบนั้น
ใช่ต้องขึ้นแบบนี้ มันโดดไม่ได้ไงมันต้องขึ้นอย่างนี้ นี่ไงตัวโล่งแล้ว
นี่ไงผมว่าไม้ไม้ตอนนี้มีประมาณสองร้อย <coughs> อ่ะสามร้อย
ไป
สี่ร้อย
เดี๋ยว
อ่ะอ่ะนี่ไง
เราต้องกลับไปเอาไม้ต่อเว้ยกระโดดกระโดด
ผม
ตรงนู้นมีสไปนอด้วยตรงนู้นมีสไปนอด้วย
ทำไมทำไมทำไมเละเกิดอะไรขึ้น
สไปนอมันอยู่ใกล้ๆไง ระวังนะระวังบ๊อบ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ๊อบเห็นสไปนอแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
สไปนอตัวใหญ่เปล่า
ไหนอ่ะ
ตัวใหญ่มาก แหมเหวี่ยงไม่โดนดีนะไม่โดน
สไปนอเบี่ยงได้ด้วยโคตรเท่เลยโยชิ
เหรอ
เหวี่ยงหางมา
เนี่ยเนี่ยไปโดนเนี่ยนะตัวนี้เนี่ยนะ
ได้ได้ได้
ตัวนี้เนี่ยนะ
ได้ได้สไปนอไอตัวเล็กๆเนี่ยนะที่ลือจ้วง
เนี่ย
เฮ้ยระวังนะเว้ยมันอาจจะวิวัฒนาการเป็นแบบตัวร่างใหญ่ได้อะไรเงี้ย
ร่างใหญ่ได้ด้วยโคตรโหด
วิวัฒนาการเป็นทีเล็กอะไรเงี้ย
ที่ที่มัน
เฮ้ยชิบหาย
มันไม่กัดมันไม่กัดมันหนีมันหมาเลย
เฮ้ยเราต้องจับมันเว้ยเอาจริงๆทำไมโยชิเดินแบบนั้นชีวิต slow life มาก
อ้าวอะไรของแม่ง
โอ้โห
โอ้
โยชิ เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรขึ้น
เฮ้ยหลับอีกแล้ว ลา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 
ออกเรือได้
ลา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  เดี๋ยวชี้ไป
อ้าว
ก็
เดี๋ยวมึงจะขาขึ้นเดือนทับป้องก็คือบอกอะไร
Let's go
แล้วคือกล่องแบบกล่องแบบอยู่ใกล้ใกล้ใกล้ๆเท้าลุง
เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าฉลาม
เฮ้ยฉลามมาฉลามจับดิจับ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 ไหนฉลาม
ไหนไหนไหนฉลามไหน
ไหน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 
จะถึงแล้วอ่ะ ท่านครูลงน้ำน้ำก่อนเลยครับ
เอาจับดิอือเอาชิบหาย
ลงน้ำน้ำเลย
มีฉลามมีด้วยเดี๋ยว
โอ้โห นี่ไงฉลาม เอาแล้วแล้วแล้วใบเรือเราหายไปไหนอะ <coughs>
ไปดิลุงว่าไปดิ
ไม่ไม่แล้วใบเรือเราหายไปไหนวะ
เออผมก็เห็นเหมือนกันมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ยหรือใบเรือหักเพราะไอ้ฉลามแม่ง
เออมันบั๊กแน่เลย
ไอ้บักไม่บักผมเอาซ่อนเอาไว้
แม่งกิน อ๋ออย่างนี้เอง
อ๋อ
เฮ้ยอะไรกลางทะเลอ่ะเห็นไหมน่ะอะไรกลางทะเลเห็นไหมน่ะ
มาเติมทัวร์แบบคิริโตะ แหม
อะไร
ท่านครูเห็นไหมเห็นปะ
เห็นดิอือนกโดโด้อยู่ในน้ำเว้ย
เฮ้ย โดโด โดโดจม
เฮ้ย
โดโด้จมอยู่ในน้ำตายแล้วเหรอ
อ้าวตายแล้ว
มันแข็งตายในน้ำคืออะไร
ตายอ่ะ
แข็งตายเหรอ
เออ
ตาย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ใช่แข็งตายในน้ำเลยโคตรโฉดกระโดดถีบเป็ด
นั่นไงทางข้างหน้าของเราภูเขาไฟตรงนั้นน่ะ
ไหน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 อ๋อ
ก็สู่เขตกินเนื้อกันนู้น
เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมอาวุธแล้ว เตรียมอาวุธแล้ว
ในอาวุธถือดาบ
เตรียมอาวุธแล้ว ควงรอแล้วควงรอแล้ว ควงรอแล้วไม่รู้อะไรมาก่อนควงไว้ก่อน เจอใครก็โดนหมดอะ
เอ้ย ไม่ใช่ว่าไปกลางทะเลแล้วเจอปลาหมึกโผล่มางาบนี่ฮาเลยนะ
โอมางาบแบบคาเคนอะไรอย่างเงี้ย
ปลาหมึกบ้าบอคอแตกอะไรผมมางาบเฮ้ยแท่งเหล็กมันขึ้นมาแล้ว
มันมันเป็นออกโตปัสหรือคาเคนถ้าคาเคนนี่
คาเคนนี่เรือแค่นี้นี่เรือแตกแล้วล่ะ
สละเรือ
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 สละเรือเข้าใจไหมลูกวอบ
เฮ้ย
เอา
เอ้าโยชิ ที่ไป เวรกรรม
เฮ้ยคาเคนมีจริง
เดี๋ยวโอ๊ปปลดให้เดี๋ยวโอ๊ปปลดให้เดี๋ยวปลดให้เดี๋ยวปลดให้ อยู่
เอา
คาเคนมีจริง
เฉยอยู่เฉย
นั่นไง
อยู่เฉยอยู่เฉย
คาเคนมีจริง
นั่นไงโดนแล้วน่ะโดนคาเคนแล้วเนี่ย
มันมีจริง
โอเค หรือหรือหรือถอยกันหรือถอยกันเถอะมาเถอะมาเถอะมา
โคตรห่า
ขาเข็นเฉยจะปาไปหาลุงวับ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอย่าเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวา
เอาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาขวาทางนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ทางนั้นแหละดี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 เลี้ยวเลี้ยวซ้ายอีกหน่อย
ฮะ
เลี้ยวซ้ายอีกหน่อย
ซ้ายซ้าย
ไม่หาย
ขวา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 
อ่าขวาขวาขวา
ซ้าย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 
มึงจะขวามึงจะซ้ายมึงเอาสักอย่าง
เดี๋ยว
ได้ข่าวว่าแม่งไอ้ตะขอแม่งหลุดแล้วแม่งยังคันเลย
เลี้ยวขวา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 
อ่าขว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 า
เออตรงไปตรงไปตรงไป
อ่าได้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 เลยหลังยัง
นั่นนั่นนั่น
เลยหลังยังเลยหลังยัง
นั่นแหละตรงไปตรงไปตรงไปตรงนั่นแหละตรง
โอ้
ก่อนจะตรงไปมึงจะตกน้ำแล้ว
ตรงไปตรง
เฮ้ยชิบหายละ
เฮ้ย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาตรงไปเลยตรงไปเลยนั่นแหละตรงคาโนไปเลยนั่นแหละตรงนั้นแหละเออตรงไปเลย
คือจะให้คือจะให้จอดเรือบวกกับคา
ตัวอะไรวะน่ะ
ใช่
แรป
โน่อะ
ให้จอด
เตอร์เหรอ
ใช่ให้จอดเนี่ยตรงแรปเตอร์ก็ได้คาโนคาโนก็ได้เอออะไรก็ดีอะเออกูลงแล้ว
เดี๋ยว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 
ลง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  จะเอาอะไรก็เอาสักอย่างตอนนี้บวกแล้วนะ
เตรียมพร้อม ประจำบ้าน
ซิวิวอใครจะลงไปก่อน โอเคใครลงไปก่อนคือนำหน้าลุงวอบแล้วล่ะดูลงแล้ว
ไปอ่ะ
เอ้
นั่นแหละ
ไปเลย
ย เออ
ดาวพะเยา
โอ้ย
ทีเร็กข้างหลัง
นี่ไง มาดิเฮ้ยมันหลับแล้วมันหลับแล้วมันหลับแล้ว
แรปเตอร์ลบไปแล้ว
เราลงมาดาวทีเร็กข้างหลังเอาไหม
มันหลับแล้วมันหลับแล้ว เอาเดือให้มันเอาเดือให้มันเอาเดือให้มัน
ไหนเอา
เออยิง
มันชอบกินเนื้อ
เอาเอาเอามันยิง
มัน ยิง
ยิง ยิง
ยิง ยิง
มันชอบ
ว้าย
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
ยิง
เออแม่งมาแล้ว
ยิง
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 มันหนีแล้วยิง
ยิง
ยิงยิงยิงมันหลับหรือยัง
เฮ้ย
แล
ยิงมันหลับ้
แรปเตอร์
ว
แล้วมันหลับแล้ว
แรปเตอร์มาขวางแรปเตอร์มาขวาง
raptor ล้มไปแล้วอ้าวคิว raptor ตาย
เนื้อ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 
ระวังระวังตบโดนทีเล็ก
มันตายแล้วตายแล้ว
แต่คือเราไม่มีนอกจากเนื้อให้นะ
เฮ้ยมีตัวโว้ยแล้วทีเล็กมีตัว
ธนูหมดแล้วอ่ะ
อ้าว
ไหนทีเล็กอยู่ไหนทีเล็กอยู่ไหน
มันเห็นเราแล้ว
ยิงมัน
โอ้โหทีเล็กตัวใหญ่ด้วย หาย
มัน
โอ้
เอาเฮ้ยเวรกรรมกูจะพิมพ์ชื่อไดโนเสาร์ทีเล็กจะฆ่ากู ข้าจะไม่ยอมให้เองไปไหน
อื้อ
เองคือเพื่อนของข้าในยามยาก
เฮ้ยไม่โดนยิงไม่โดนมันดาว
ล้มแล้ว
เอามันล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้ว
ดาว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ชื่อไอ้ตัวนี้ตัวนี้มันชื่ออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยทีเล็กทีเล็กทีเล็ก
raptor raptor เอาพลังไป
ตัวนี้ ยังไงยัง
ตัวนี้ตัวตัวผู้ตรงนู้นตัวอะไรตัวทีเล็กอ่ะ
ตัวนู้นโอ้โหสะบักสะบอมมาก
ใช่ใช่
ตัวอ่ะดูตรงไหน มันซ้อนอ่ะ
ตามมาตามมาตามมา raptor โอเค P A R A R A ไม่ดีนะเกรงใจ ไม่เอาหรอกเกรงใจ ไม่ดีนะเกรงใจยังไงก็เกรงใน